น้าเล็กเดินมาตรงนี้โอ้โหเจ้ากระแตแต้แวดเห็นไหม น่าจะมีลูกนะน่าจะมีลูกอยู่แถวนี้แหละ น้าเล็กยังไม่เห็นเลยว่ามีลูกหรือเปล่า แต่ว่าอาการแบบนี้แสดงว่ามีลูกแน่ๆ เขาก็จะร้องเตือนภัยให้ลูกของเขาเนี่ย ซ่อนตัวนะ เนี่ยอยู่แถวนี้เดี๋ยวลองดูซิว่าจะเจอหรือเปล่า
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
เขาก็จะ หากินอยู่แถวนี้แหละลูกน่าจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้แต่ว่า ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเพราะว่ามัน รู้สึกว่าจะ มีใบไม้เยอะมากนะ ถือว่าเป็นที่ซ่อนตัวของเขาได้ดีมากๆเลย ก็จะพาลูกมาหากินแมลงอยู่แถวนี้แหละ เนี่ย จะเรียกว่านก กระแตแต้แวดหรือว่าต้อยตีวิดนะ เขาจะวางไข่กลางแจ้งนะพวกนี้นะ วางไข่กลางแจ้งที่ ลานแบบ ให้แสงแดดช่วยดูแลลูกให้ดูแลไข่เขาช่วยฟักฮะ ใช้แสงด้วย เนี่ยที่เขาไม่บินเพราะว่ามีลูกเขาอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะ เขาก็จะ คอยดูแลลูกของเขา แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เราไป ใกล้ลูกเขาแล้วเนี่ย เขาจะช่วยนะจะช่วยแบบบินโฉบเฉี่ยวนะ เหมือนจะตีเราเหมือนจะจิกเรา เนี่ยนก ต้อยตีวิดหรือว่ากระแตแต้แวดฮะ เป็นนกขายาวที่ ชอบหากินตาม ริมหนองคลองบึงนะ หากินปลาตัวเล็กๆ เนี่ย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็พามาชมนกกระแตแต้แวดหรือว่าต้อยตีวิดกัน ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ